สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ PSYOP News และอยู่กับพวกเรา2คนกระผม10 เอกคณิมพมาศครับ
ดิฉันพนักงานราชการหญิงชาลิสาโกช่วยค่ะ
รายการที่รวบรวมข่าวสารมากมายมาบอกเล่าและพูดคุยให้กับผู้ชมได้ติดตามเป็นข่าวสารในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในรอบสัปดาห์ข่าวสารจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่ข่าวสารแรก หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำกำลังพลทำการทดสอบร่างกายทบครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 โดยมีพลโทณัฐวุฒินาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ร่วมในการทดสอบร่างกายทบครั้งที่ 2 ในครั้งนี้ด้วย ณ สนามสีหราชเดโช หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 พลโทณัฐวุฒินาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ พบปะเยี่ยมเยียนกำลังพลและครอบครัว เพื่อให้กำลังใจและสอบถามถึงปัญหาที่ต้องแก้ไข นอกจากนั้นยังได้อุดหนุนครอบครัวกำลังพล ที่ประกอบอาหารขายภายในค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อนำมาเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ
ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 1 ขุนอาสา 524 ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นสำรวจพันธุ์พืชสมุนไพรหายากในท้องถิ่นตำบลป่าตาลโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริประจำปีงบประมาณ 2565 กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาโดยกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่ 3 นำกำลังพลเข้าร่วมการฝึกภาคกองพันของกรมรบพิเศษที่ 4 ในส่วนของการปฏิบัติการจิตวิทยาสนับสนุนสงครามนอกแบบและการป้องกันและการปราบปรามความไม่สงบโดยชุดปฏิบัติการจิตวิทยาสนับสนุนสงครามนอกแบบในการฝึกภาคสนามและดำเนินการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักความสามัคคีและความเสียสละให้กับประชาชนในพื้นที่การฝึกณ อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก มาต่อที่ข่าวสุดท้ายนะครับกรมรบพิเศษที่ 5 ทำการฝึกอบรมภายในหน่วย Unit School การแทรกซึมทางอากาศเบื้องสูง โดยชมรมเหินเวหาขุนเนนฝึกทบทวนท่าทางการทรงตัวในอากาศการจำลองการกระโดดออกจากอากาศยานการแก้ไขเหตุติดขัดและวงจรการเดินร่มทั้งนี้เพื่อให้กำลังพลได้ทบทวนทักษะและขั้นตอนต่างๆให้เกิดความชำนาญเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการปฏิบัติจริง ครับเป็นไงกันบ้างครับกับข่าวสารที่เรานำฝากท่านผู้ชมกันในสัปดาห์นี้โปรดติดตามรายการ PSYOP News รายการที่รวบรวมข่าวสารภายในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษภายในสัปดาห์มาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบและติดตามและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ
และฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม PSYOP News ได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ค่ะ
สำหรับพวกเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ